พี่หน่อย
สวัสดีครับผมจิระวัฒน์ ส.ราชภูมิครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอราชภูมิ
ใครอยู่ที่มินบุรี
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดแล้ว
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสามห้าสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอจอห์นนี่นะ ยังไม่เคยต่อยกันนะ ครั้งแรกเลย แล้ววันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย และได้ศึกษาเกมมาต่อยยัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอจอห์นนี่ วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเพชรน้ำทิพย์ครับ
เปย์มั่งวันนั้น
ชนะมา
เวทเท่าไหร่
ร้อยแปดอ่ะ
ร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยเก้าเนาะ
ครับผม
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาพอดี
มาพอดี มาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
อ่า วันนี้บทหูคู่แรกช่องทูเลย อ่ะ ขอให้โชคดีครับ